ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแยกสารโดยการตกผลึกนะคะ ซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะคะของการแยกสารค่ะ อ่านักเรียนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า การตกผลึกคืออะไร มีวิธีการทำการทดลองอย่างไร ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำการทดลอง การแยกสารโดยการตกผลึกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สังเกตลักษณะของจุลสีและบันทึกผล ละลายจุลสีทีละหนึ่งช้อนเบอร์สองในน้ำปริมาตร ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่อุณหภูมิห้อง จนกระทั่งจุลสีไม่สามารถละลายได้อีก ให้ความร้อนจนกระทั่งจุลสีละลายหมด จากนั้นค่อยๆเติมจุลสีทีละช้อนจำนวน ห้าถึงสิบ ช้อน ถ้ามีจุลสีที่ไม่ละลายหรือสารเจือปนอื่นๆหลงเหลืออยู่ในสารละลาย กรองสารละลายจุลสีที่ได้ ด้วยกระดาษกรองในขณะที่ยังร้อนอยู่ ตั้งสารละลายจุลสีที่กรองแล้วไว้จนกระทั่งสารละลายจุลสีมีอุณหภูมิลดลงจนถึงอุณหภูมิห้อง และสังเกตพบการเปลี่ยนแปลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล กรองแยกของแข็งออกจากของเหลว สังเกตลักษณะของของแข็งที่ได้ เปรียบเทียบของแข็งที่ได้กับจุลสีก่อนละลายน้ำ บันทึกผล
อ่าหลังจากเราดูกิจกรรมกันจบไปแล้วนะคะ เรามาสรุปผลการทดลองกันดีกว่านะคะ จุลสีนะคะเป็นของแข็งลักษณะเป็นผงละเอียดสีฟ้านะคะ เมื่อให้สารละลายจุลสีอิ่มตัวนะคะ จะเป็นของเหลวใสสีฟ้า หลังจากตั้งสารทิ้งไว้นะคะ จะพบว่ามีของแข็งสีฟ้ารูปทรงเรขาคณิตนะคะ ที่ก้นบีกเกอร์ การแยกจุลสีจากสารละลายจุลสีนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยจุลสีและน้ำนะคะทำได้โดยละลายจุลสีในน้ำจนอิ่มตัวแล้วให้ความร้อนนะคะ แล้วเติมผงจุลสีเพิ่ม จากนั้นนะคะปล่อยให้อุณหภูมิของสารละลายนะคะ ลดลงช้าๆ จุลสีจะค่อยๆแยกออกจากสารละลาย จะได้เป็นของแข็งที่มีรูปทรงเรขาคณิตนะคะวิธีนี้เราเรียกว่าการตกผลึกนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูการตกผลึกกันดีกว่านะคะ การตกผลึกนะคะทำได้โดยละลายสารในตัวทำละลายที่เหมาะสมที่อุณหภูมิห้องนะคะ จนกระทั่งเลยจุดอิ่มตัว จากนั้นนะคะให้ความร้อนจนของแข็งละลายหมดนะคะ แล้วปล่อยให้อุณหภูมิของสารนะคะ ลดลงอย่างช้าๆตัวละลายนะคะจะค่อยๆแยกออกจากสารละลาย เนื่องจากสภาพละลายได้ของสารลดลงนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นผลึกนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการตกผลึกนะคะ โดยสารที่ได้นะคะยังเป็นสารชนิดเดิม แต่มีการจัดเรียงอนุภาคใหม่นะคะ ที่เป็นระเบียบขึ้น มีลักษณะนะคะ รูปทรงเป็นรูปทรงเรขาคณิตเนาะ ที่แน่นอนเฉพาะตัว เราเรียกการตกผลึกนะคะ อย่างเช่นนะคะ อันแรกนะคะเป็นผลึกของเกลือแกงนะคะ มีลักษณะเป็นลูกบาศก์นะคะ อันที่สองนะคะ เป็นผลึกของ จุลสีนะคะ มีลักษณะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ผลึกที่แยกออกจากสารละลายนะคะ จึงมีความบริสุทธิ์สูงขึ้นค่ะ อ่ะครูขอถามคำถามหน่อยนะคะ นักเรียนคิดว่าการแยกสารโดยวิธีการระเหยแห้งเราเรียนไปแล้วเนาะ แล้วก็การตกผลึกที่เราเรียนวันนี้นะคะ เหมือนและแตกต่างกันอย่างไรคะ ครูให้เวลาคิดนะคะ อ่ะเรามาดูเฉลยกันดีกว่าเนาะ ตรงที่เหมือนกันเหมือนกันตรงไหนคะ เหมือนกันนะคะก็คือการแยกสารทั้งสองวิธีนะคะ สารที่ได้จะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ อ่า ส่วนที่แตกต่างกันนะคะก็คือลักษณะของสารที่แยกได้นะคะ โดยวิธีการระเหยแห้ง สารที่แยกได้นะคะ จะมีสถานะเป็นของแข็งที่มีรูปทรงที่ไม่แน่นอนนะคะ ส่วนการตกผลึกนะคะ สารที่แยกได้นะคะ จะเป็นรูปทรง เป็นเลขาคณิต นอกจากนี้นะคะ สารที่แยกได้นะคะ จากการระเหยแห้งอาจมีมากกว่าหนึ่งชนิดค่ะ แต่การตกผลึกนะคะ สารที่แยกได้จะมีความบริสุทธิ์มากกว่าค่ะ เพราะ ผลึกที่ได้นะคะ ประกอบไปด้วยสารเพียงชนิดเดียวค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากการตกผลึกกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างเช่น การทำนาเกลือค่ะ เมื่อน้ำในน้ำทะเลที่อยู่ในนาเกลือระเหย จะทำให้น้ำทะเลมีความเข้มข้นมากขึ้น จนเลยจุดอิ่มตัวนะคะ เกลือ จะตกผลึกเกาะกันบนพื้น เมื่อเวลาผ่านไป ผลึกเกลือจะเกาะกันหนาขึ้น จากนั้นจึงเก็บผลึกเกลือรวมกันเป็นกองๆดังภาพค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะครูก็มีเกร็ดน่ารู้มาฝากนะคะ เพชรนะคะประกอบขึ้นจากธาตุคาร์บอนนะคะ ผลึกของเพชรดิบจากธรรมชาติ มีลักษณะเป็นทรงแปดหน้าค่ะ แตกต่างจากเพชรที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งผ่านการเจียระไนให้มีรูปทรงต่างๆแล้วค่ะ ทำให้สามารถ สะท้อนและหักเหแสงภายในผลึกได้นะคะ เราจึงเห็นเพชรมีความแวววาวสวยงาม นิยมนำมาทำเครื่องประดับค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้การแยกสารด้วยวิธีการตกผลึกไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายของการแยกสารนะคะ อ่านแล้วในคาบหน้านะคะ ครูจะขึ้นเรื่องใหม่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การเคลื่อนที่และแรงนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาล่วงหน้าได้นะคะ ในหนังสือสสวทเล่มหนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ